สวัสดี สมองโบ
องค์กรลับศัลยกรรมฟรี กลางเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยตึกสูง มีองค์กรหนึ่งที่ไม่เคยโผล่ขึ้นมาบนหน้าสื่อ ไม่เคยมีป้ายโฆษณา แต่กลับมีข่าวลือแผ่กระจายไปในหมู่คนที่หมดหวังในรูปลักษณ์ของตัวเอง ศัลยกรรมฟรี เปลี่ยนชีวิตคุณได้โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว หลายคนที่ขี้เหร่ถูกสังคมกดดัน ถูกหัวเราะเยาะ ต่างมองว่าเป็นโอกาสทอง เพราะหมอศัลยกรรมทั่วไปคิดค่าทำสูงลิ่ว แต่ที่นี่บอกว่าฟรีทั้งหมด มีเพียงเงื่อนไขเดียวคือ คุณต้องยินยอมให้ใช้ร่างกายของคุณเป็นเคสฝึกจริงของแพทย์ฝึกหัด ห้องผ่าตัดถูกจัดไว้หลายสิบห้อง พร้อมทีมแพทย์รุ่นใหม่ที่กำลังศึกษา แต่มีอาจารย์หมอฝีมือระดับโลกคอยควบคุมอยู่เบื้องหลัง พวกเขาเรียกกันว่า โครงการเปลี่ยนชีวิต 90% ของคนที่เข้ามาออกมาเหมือนคนใหม่ สวย หล่อ จนแทบจำไม่ได้ หลายคนเริ่มมีโอกาสในชีวิตมากขึ้น ได้งานดี มีคู่ครอง ได้รับความมั่นใจกลับคืนมา ราวกับปาฏิหาริย์ แต่ไม่มีใครพูดถึง 10% ที่หายไป บางคนเสียชีวิตกลางห้องผ่าตัด บางคนกลายเป็นคนพิการ ใบหน้าบิดเบี้ยวเกินเยียวยา ครอบครัวของพวกเขากลับถูกขอให้เงียบ แลกกับเงินชดเชยจำนวนหนึ่ง และสัญญาปิดปากตลอดชีวิต มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเก่ง เขาเป็นช่างกลึงธรรมดา หน้าตาไม่ดี มีแต่คนล้อเลียน เขาได้ยินข่าวนี้จากเพื่อนร่วมงานที่เคยไปทำแล้วกลับมาเปลี่ยนชีวิต จนเก่งเองเริ่มลังเล จะไปดีหรือไม่ไปดี เงินไม่มี ความมั่นใจก็ไม่มี และนี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่เขาจะได้หล่อเหมือนคนอื่น ในคืนก่อนตัดสินใจ เขาได้รับโทรศัพท์แปลกๆ เสียงผู้หญิงที่ไม่เคยรู้จักกระซิบว่า คุณรู้ไหมว่าที่นั่นคนที่ตายไม่ได้ถูกฝัง แต่ถูกนำไปใช้ต่อในการทดลองอย่างอื่น เสียงนั้นวางสายไป ทิ้งให้เก่งนั่งนิ่ง ใจเต้นแรง เขาไม่รู้ว่านี่คือเรื่องจริง หรือเป็นเพียงใครสักคนที่พยายามห้ามเขาไม่ให้ก้าวเข้าไปในองค์กรลึกลับนั้น แต่คำเชิญชวนก็ยังคงก้องอยู่ในหัวเขา ศัลยกรรมฟรี เปลี่ยนชีวิตคุณได้
ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ DarkLathe สนุกแน่คราวนี้